คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
คลิปนี้พามาพบกับรถใช้งานอีกคันครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
ขาย Toyota mighty-x Cab ปี สามห้า เครื่องเกียร์ดีใช้งานปกติค่ะ ใช้งานประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ ใช้วิ่งเข้าไร่เข้าสวน คุ้มมาก ภาษีขาดเกินนะคะ ต่อได้ปกติ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ เอาไปโอนได้เลยนะคะ รถได้เดิมบาง ไม่ได้ทำสีใหม่ ทุกอย่างเดิมๆ ตามสภาพเลยค่ะ พื้นกระบะไม่ผุ คัดซีสวย สองเส้น กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ ใส่เรียบร้อย ทนทาน พร้อมบรรทุก ภายในเบาะหนังยังสวยค่ะ รถคันนี้อยู่ในตัวเมืองลำปางนะคะ มาดูมาลองขับกันได้ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ รถคันนี้สีสันใช้ได้ครับ ภายนอกเดิมบางครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่ครับ ก็ไปเช็คดูว่าเป็นสติกเกอร์ติดรถมาหรือเปล่า แต่ดูแล้วค่อนข้างบางครับ เป็น mighty-x ที่ทรงสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่เจ้าของก็ยืนยันว่า รถเดิมบางทั้งคันครับ ส่วนภายในค่อนข้างจะใช้ได้ครับ เจ้าของดูแลดี เบาะไม่ขาดไม่ยุบเท่าไหร่ครับดูจากไกลๆแล้วครับ พวงมาลัยและคอนโซลก็ยังโอเคอยู่ครับ ดูโดยรวมแล้วภายในอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ก็ต้องไปเช็คระบบไฟ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟสูงต่างๆนะครับ ว่าทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็ระบบเบรกต่างๆนะครับ ระบบคลัตช์ไปเช็คกันให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลครับ ค่อนข้างจะทนครับ อะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย ไม่จุกจิกสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ช่างที่ไหนก็ซ่อมได้ หรือซ่อมเองก็ดีครับ อันนี้เป็นเอกสารหน้าเล่มนะครับ เจ้าของก็ถ่ายหน้ามาให้ดูครับ แต่ก็ไปดูว่าเล่มตัวจริง ไปดูเลขเครื่อง ไปดูเลขคัสซีกันให้ครบครับ ว่าตรงกันหรือเปล่า จะได้ไม่เสียเวลาครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับ ราคานี้สุดคุ้มแล้วครับ ส่วนรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ รถคันนี้ทางช่องให้อยู่ที่สี่ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง เพื่อนำรถดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ